Let it go, let it go. Ey, Hugh Hefner, yeah, Hugh Hefner, yeah. Бля, у меня голос охрип.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมลักกี้34เองครับผมนะ วันนี้เราก็จะมาพูดไม่ได้พูดอะไรหรอกครับ ก็ มาเล่นเกมนั่นแหละแล้วก็ ก่อน <coughs> ที่จะไปเล่น Blox Fruits กันนะครับ หรือว่าเราจะไปล่าค่าหัวกันนี้พี่ก็จะแบบว่า ให้น้องๆดูชุดใหม่ที่พี่เพิ่งทำออกมาก่อนนะครับ มันก็จะดูห่วยแตกเลยแบบงี่เง่าไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะ ก็ อยากให้ทุกคนไปอุดหนุนกันสักนิดก็ดี <laughs> ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับอะไรนะอะไรชอบก็ไม่ต้องซื้อนะพูดผิดโทษก็ ใครชอบก็ลองไปดูเอานะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนี้ให้นะครับผมหรือว่าใครไม่ชอบก็ต้องซื้อเหมือนกันนะครับ อันนี้กูบังคับไอ้หยอกจอก <coughs> นะเข้ามานะครับหลายๆคนก็อาจจะแบบว่าบางคนก็ถามว่าทำพี่ไปเอาภูมาจากไหนครับจริงๆครูหลายๆคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละแบบบางคนก็ไม่รู้นะผมจะบอกคนที่ไม่รู้ก่อนละกันนะครับ วิธีการทำภู V2 นะครับผมก็คือคุณต้องมีภู V1 ก่อนนะอันดับแรกเลย ต้องมีภู V1 ที่ mastery ปลดล็อก skill ครบ เขาเรียกว่า skill ก็นั่นแหละปลดล็อก skill ครบนะครับไม่จำเป็นว่า mastery ต้องแบบตันอะไรอย่างงี้เนาะใช้แค่เนี่ยแค่180ก็พอแล้วนะครับก็จะ skill 2 skill 1ก็ธรรมดาหลายคนก็น่าจะรู้ว่าเป็นไงอะไรอย่างงี้เนาะ <coughs> แล้วก็ใช้ภูนะครับ เหน็บหลังไว้นะครับแล้วก็ไปลงดันสายฟ้านะครับให้ครบ5 skill นะครับพอครบ5 skill ปุ๊บรอบสุดท้ายเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าอะไรอะ รอบสุดท้ายปุ๊บมันจะเป็น มันจะมีจบปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราไปทำไปคุยกับ God Enel ได้เลยนะครับมันจะโผล่ไปที่นั่นเลยนะแล้วก็ จะถามมันจะใช้ 5,000 fragment นะครับผม fragment รวมของผลสายฟ้าเนี่ยถ้าใช้ทั้งหมดนะครับผมใช้ประมาณ 19,500 นะครับผมนะก็ประมาณนี้เนาะ โอเคก็วิธี combo ของผมนะครับเล่นง่ายๆนะสำหรับสายที่ผมอัพก็จะเป็นสายดาบล้วนเลยนะครับผมนะดาบกับหมัดแค่นี้เนาะผลปีศาจจริงๆก็เล่นได้นะครับผมแต่ผมไม่ได้เล่นนะถ้าเล่นผลปีศาจผมก็คงจะไปเล่นผลมังกรอะไรอย่างนี้เนาะโอเค <coughs> วิธี combo ง่ายๆนะครับถ้าสำหรับบางคนเนี่ยเราคงไม่ได้ไปเปิดเขาก่อนตลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางคนก็แบบว่าเขาวิ่งมาเปิดเราก่อนแล้วก็ ถ้าสมมุติเรารู้ว่าเขาจะวิ่งมาเปิดเราเงี้ยเราก็กด skill นี้ skill V นะครับผมนะกดไปปุ๊บแช่ปุ๊บสมมุติแช่โดนงี้นะครับก็หยิบพูขึ้นมา skill X ก่อน แล้วก็ skill Z นะครับแล้วก็หมัดชาร์จต่อปุ๊บอันนี้คือผมทำแบบช้าให้ดูนะอันนี้คือประมาณช้าๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าอยากให้มันแรงหรือแบบว่าขีดสุดเลยเนี่ยหรือแบบแต่จริงๆที่ผมเล่นนะครับผมไม่ได้เล่นแบบ X ก่อนนะครับ น้ำแข็งที่ผมเล่นนะผมจะกดบางแล้วแต่จังหวะเลยเหมือนกันนะครับสมมติศัตรูอยู่ไกลจากเราพอสมควรแล้วเราแช่เขาโดนเนี่ยผมก็จะกด Z ก่อนอย่างนี้นะฮะเพราะ Z เนี่ยเป็น skill ที่ระยะค่อนข้างที่จะ กว้างไม่กว้างดิเขาเรียกว่าอะไรระยะไกลอยู่พอสมควรนะครับก็จากเมื่อกี้ถึงมอนตัวนี้นะครับ ก็ไม่ไกลมากนะแต่ก็โอเคอยู่ในระยะกลางๆแล้วกัน แล้ว skill นี้นะครับก็หลายๆคนก็น่าจะเคยโดนมาแล้วนะครับก็คือ skill ที่สมมติว่าโดนเนี่ยมันจะดูดเข้าไปในวงนะครับก็ damage ค่อนข้างที่จะแรงแบบแรงมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็วิธี combo นะครับผม V ปุ๊บ <coughs> เล็งไปหาคนที่โดนนะครับ แล้วก็ Z ปุ๊บ แล้วก็ X แล้วก็เปลี่ยนเป็น Sharkman นะครับ ถ้าสำหรับใครเล่นซูเปอร์เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นกับโพ V2 นะครับสำหรับส่วนตัวเนี่ยผมไม่ถนัดนะ โอเค วิธี combo ของ Sharkman นะครับผมจะสอนแยกเลยแล้วกันนะ เพราะว่า Sharkman นี่ก็สามารถเอาไป combo กับคนอื่นได้เหมือนกันนะครับผมนะ โอเค <coughs> ในส่วนของ Sharkman ที่ผมเล่นนะครับ ผมจะ combo ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กด X ก่อนเนี่ยผม X ปุ๊บ Z เนี่ยพอ Z ปุ๊บมันจะผลักไปข้างหน้าเราอย่างนี้ใช่ไหมพอมันมาข้างหน้าปุ๊บเราก็เล็งไปด้านหน้านะครับ กด skill C เนี่ยผมดูดปุ๊บแล้วก็ปาออกไปฟึ่มคือชุดเดียวเนี่ยคือถ้าสมมติว่าโดนกับคนเนี่ยยิ่งค่าหัว buff ค่าหัวเราเยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะตายง่ายเท่านั้นนะครับผมนะยิ่งนอกจากว่าศัตรูเนี่ยจะค่าหัวพอๆกับเราอะไรประมาณนี้เนาะแล้วตัวอย่างเช่นผมเนี่ยค่าหัวที่5ล้านนะครับก็ combo 2.5 ตายแบบ ถ้าโดนทุก skill คือตายแบบ 300% เลยทีเดียวเชียวนะครับ นอกจากเขาจะเล่นเผาเงือกเผาอะไรอย่างนี้เนาะเขาจะแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรกดปุ๊บแล้วรับ damage แบบเบาลงเนาะก็ประมาณนั้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเค ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมคลิปหน้าผมอาจจะมารีวิวผลมืดอะไรอย่างนี้เนาะก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะไม่รีวิวหรอกครับเขาเรียกว่ามาสอน combo แต่หลายๆคนก็คงไปดูช่องอื่นกันหมดแล้วนะครับเพราะว่า combo ก็ มันไม่ได้ combo ยากอะไรหรอกนะส่วนใหญ่คนที่เขาพี่ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับก็หลายๆคนก็อาจจะไปดูช่องอื่นกันหมดแล้วอะไรอย่างนี้เนาะโอเค <coughs> ตอนนี้พี่ก็ เขาเรียกว่าอะไรมีฉายา Rising Demon เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปทำมาเนาะ ไม่ไปจ้างเขาทำมาหรอกครับก็ทำเองแล้วเล่นๆไปเรื่อยๆก็ทำได้มานะครับก็อันนี้สีผมก็ปลดล็อกครบหมดแล้วนะก็ไม่ได้มาอวดหรอกนะก็แค่อยากจะบอกว่ามันครบหมดแล้วนะ <laughs> ก็ครบหมดทุกสีแล้วเนี่ยผมนะก็ชุดผมเนี่ยสามารถใส่ได้กับหลายๆแบบเลยทีเดียวนะอันนี้ขอพูดหน่อยละกันมันใส่ได้กับทั้งทรงผมสีแดงสีอะไรเงี้ยมันก็ตัดกันพอดีนะครับก็โอเคเดี๋ยวไป combo ให้ดูดีกว่านะครับเราจะไม่ตัดช่วงนี้ออกนะครับผมจะเข้าเซิร์ฟแม่งให้ดูเลยละกันถ้าเจอเซิร์ฟห่วยกูก็ออกเข้าใหม่แค่นั้นเข้าใจไหมถ้าเจอเซิร์ฟที่แบบคนแม่งค่าหัวเยอะเกินกูจะไปสู้ทำไมให้เสียค่าหัวกูถามจริงใคร กูจะบอกว่าความเร็วจริงๆมันก็คือความเร็วอะครับมันไม่เห็นจำเป็นอะไรแบบว่ากูกดเข้าไปเจอเซิร์ฟแบบเทพแล้วกูต้องเข้าไปสู้กับเทพงี้เหรอก็ไม่ใช่ไหมเนาะก็หลายๆคนอาจจะทำหรือว่ากูอาจจะไม่ทำนะครับเพราะส่วนตัวผมขอไม่ทำแล้วกันนะเพราะว่าหนึ่งนะครับผม สมมุติ มันก็รู้ใครๆก็รู้ชะตากรรมตัวเองอยู่แล้วจริงไหมสมมติเข้าไปในเซิร์ฟค่าหัวเยอะเนี่ยคุณรับได้ปะล่ะคุณรู้สึกว่าไม่ได้ดิถ้าค่าหัวเขาเยอะกว่าคุณ มันก็ต้องสู้กับคนที่ค่าหัวแบบไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปถูกป่ะเนี่ยแบบเนี้ย 2.9 เนี่ยผมสู้ได้นะแต่ไอ้ 7.2 เนี่ยผมก็ไม่ไหวเหมือนกันวะ <laughs> ถึงค่าหัวมันจะเยอะกว่าอะไรเงี้ยผมก็ไม่ไหวนะก็ต้องประมวลกันดีๆนะครับบางคนเข้าไปก็ไปตายฟรีก็ไม่เอานะ โอเค <coughs> คลิปเราก็อ่านมาได้9นาทีแล้วนะครับผมจริงๆผมจะตัดออกบางช่วงนั่นแหละนะก็อาจจะไม่ตัดออกก็อาจจะลงสัก18นาที19นาทีก็ว่าไปนะครับก็ ถ้าตัดทันหรืออะไรเงี้ยผมก็จะลงภายในวันนี้เลยนะครับผมก็อัดวันที่ 18นะครับผมนะวันที่18ผมก็จะลงวันที่18นี่แหละนะ ก็ <coughs> หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ พี่ครับทำไมพี่ไม่ใช้หรือครับบางคนเขาอาจจะเรียกผมเป็นน้องก็ได้นะหรือบางคนเขาอาจจะบอกว่า น้องทำไมไม่ใช้แบบคาบูชาอะไรเงี้ย combo กับพวกดาบอื่นบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหลายๆคนก็น่าจะรู้นะครับผมเป็นคนที่ไม่น่ารู้หรอกหลายๆคนก็คงไม่น่ารู้เพราะผมไม่ได้ลงคลิปนานไม่ได้พูดถึงอะไรอย่างงี้เลยนะก็ผมเป็นคนที่ไม่ถนัดเล่นกับเกี่ยวกับพวกแบบสลับปืนสลับอะไรไวๆอย่างงี้เนาะไม่ค่อยถนัดเนาะ สมมุติว่าผมเล่นซูซุยอย่างเงี้ยกูต้องมานั่งสลับปืนนี่อันนี้ผมก็ไม่สู้ผมก็ไม่เล่นนะอีกอย่างคือ บางคนก็อาจจะดูถูกผมเหมือนกันนะว่าแบบว่าจริงๆเล่นในโทรศัพท์มันก็มีคนตั้งหลายคนที่เขาก็ทำได้ทำไมกูทำไม่ได้หนึ่งครับผมกูไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเล่นปืนแบบคาบูชาเงี้ยมันถึงมันจะ combo ชุดเดียวตาย เนี่ยอะไรเงี้ยผมก็ไม่ชอบด้วยความที่ไม่ชอบก็คือไม่เล่นเข้าใจป่ะเนี่ยแอบ 4.3 เนี่ยไม่ลองก็ไม่รู้จริงไหมก็ต้องไปลองเลยนะ ส่วนใหญ่ก็ <coughs> ภูวี2กันครึ่งเซิร์ฟ <laughs> เดี๋ยวนี้เจอแต่คนใช้ภูวี2นะครับเนื่องจากว่ามันก็เอ้ย นี่ไหนกันวะ นี่ไหนกันอ๋อข้างบนไหม อยากเข้าไปแจมจังเลยแต่ไม่เอาละกัน <laughs> ไม่เอาละกันไม่สู้ละกันไม่ด้วยความรู้สึกผมเหมือนมีคนกดเผา <coughs> ไม่รู้แหละใครจะกดก็เรื่องของเขานะครับเราไปล่าให้ดูก่อนละกันนะ ก็เหมือนมาสอน combo เล่นๆนะก็ไม่ได้สอน combo เราก็คือมาเล่นโง่ๆให้ดูเนี่ยแหละ ไม่มีอะไรมากหรอกครับนะก็โอ้ นี่เขา newbie ปะวะ ผมจะทำเหมือนในคลิปที่แล้วได้หรือเปล่าต้องลอง โอเคไม่ได้เปิด PVP ก็ตามนั้นนะครับ <coughs> ก็คงจะต้องตัดออก <laughs> แล้วนี่เปิดไหมอาจจะไม่ตัดหรอกเมื่อกี้ก็ถือว่ามันเป็นช็อตที่ว่าปกติเวลาเราฆ่าล่าฆ่าหัวก็ต้องเจอเป็นปกติประจำอยู่แล้วนะครับ ที่ว่าเจอคนที่แบบไม่ได้เปิด PVP อะไรเงี้ยเนาะเฮ้ย อ๋อ มันหนวดดำเหรอ เอาอ่านคลิปเฉยเจอคนเสกหนวดดำไม่ได้กุดได้ชื่อคลิปละเฮ้ย ระหว่างเดินทางขอเช็คสีกันจริงๆก็มีทุกสีขอเช็คหน่อยละกัน สีที่ว่าเอาไฟรีโรดไปไกลๆไป <laughs> โอเค <coughs> อันนี้คือวิธีของผมนะผมวิธีเวลามีคนเสกหนวดดำอย่างเงี้ยแล้วอาจจะไปแจมเขาอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งหนึ่งเวลาผมเล่นเนี่ยคือเวลาเขาตีหนวดดำกันใช่ไหมผมจะเห็น ถ้าเขาสมมติเขาตีกันอยู่เงี้ยผมจะเข้าไปกลางดงนะแล้วกดแช่แม่งกลางดงเลยแล้วฆ่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ก็ตามนั้นนะไม่ได้ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรมากนะครับ เนาะอยู่นี่ <coughs> กัญญานันนะฮะ ถ้าอยู่เกาะไหนกันผมเริ่มสงสัยแล้วเนี่ย <laughs> สรุปอยู่ขวาหรืออยู่ซ้ายวะไม่รู้น่าจะอยู่ประมาณด้านซ้ายมือ หรือเปล่าอ๋ออยู่นี่จริงด้วย <coughs> เขาเป็นคนมาเสกด้วยนี่หว่าเขาเพิ่งเข้ามาก่อนเข้ามาหลังผมแป๊บเดียวเองนะเนี่ยคนเนี้ย
Knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
โอ้โห
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now.
จะโดนคอมโบหรือ
I make mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
เปล่านะ กูโดนอีกแล้วแม่งไม่ไหวเลย
On my own, in the zone. That's the only way I know.
เอาไงกับกูเฮ้ยชินี่แม่งไม่ไหว
Feeling low, about to blow back up.
เลยป่ะ
You know to let me go. Creeping, Gotta pop a couple more aspirin.
เวลาผมอัด คลิปก็อาจจะมีปิงอาจจะ
I don't think I'll let the medicine in.
กระตุกบ้างนะครับ
Easier to break it off best friends. I don't really understand myself.
เวลาผมประมวลผลมันจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่
I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf.
แช่ไปหนึ่งที
Couldn't even hear me if I yelled.
เนี่ยแบบเนี้ย แตก ค่าหัวมา 7,000 นะครับเฮ้ยผมจะบอกว่าผมค่า 4.9 ไปแล้วเนี่ย 4 จุดเท่าไหร่ไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้ดูลืมแล้ว 4.7 มั้ง นั่นแหละค่าตัวไหนได้ก็เอาตัวนั้นแหละครับ ก็ประมาณนั้นนะก็วิธีของผมก็จะประมาณนี้นะครับ combo ส่วนใหญ่ combo ชุดเดียวก็ตายไม่ถึงชุดด้วยครึ่งประมาณแบบกว่าๆก็ตายแล้วนะครับ skill มาแรงมากนะฟูนะ สำหรับใครที่แบบว่าไม่ค่อยมีแบบไม่มีดาบเล่นก็ลองไปหาฟูมาเล่นดูนะครับเพราะมันก็สำหรับผมถือว่าโอเคใน patch นี้มากๆเลยนะ แตกไปหนึ่ง low level อ่ะเขาเป็น low level นะครับก็ถือว่าผมบูลลี่ไหมมันก็ไม่เชิงนะ เพราะตามจริงๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับว่าจะมีคนมาฆ่ากันเวลาเจอคน <laughs> อันนี้ผมก็เคยโดนมาก่อนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะกูก็เล่นหมดมาดิไอเวนทำทรงแช่ทำทรงดูดกูไม่ได้แดกหรอก
Wanna break down, always feel like I could break now, but I'll never let it take me to that place now.
เอาเฮ้ยปิง แม่งไม่ไหวเลย
I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now.
แบบนี้ก็ไม่เอา
I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground. Find my way to
โอ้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 
I fight
แม่งแรงชิบหายเลย
is right. I'ma pick a side and I'ma take pride.
<laughs> แม่งไม่ไหวเลยว่ะเฮ้ย
I will decide my fate and I will never let them tell me who I am.
ไม่เป็นไรนะ ครับเราตายไปตัว หนึ่งนะ ก็
If you try to shape me, I'll be damned.
ถามว่าเสีย คุ้มได้กับได้มาไหมก็ ไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับแต่ก็
Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan.
สำหรับผมก็ไม่เสียเยอะเท่าไหร่นะเพราะว่า10,000นี่ก็หมื่นกว่าๆ 17,000 แหละประมาณนี้นะเมื่อกี้เสียไปประมาณ 17,000 นะครับก็ ไม่เยอะ <laughs> ไม่เยอะบางคนอาจจะคิดว่ามันเยอะนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะผมล่าวันหนึ่งผมก็ได้ประมาณ 3-4 แสนนะถ้าผมล่านะแต่ผมไม่ได้ค่อยไล่ล่านะครับเดี๋ยวนี้ก็ นั่งวาดรูปเสื้ออยู่อะไรเงี้ยครับว่าจะมาขายเนาะก็คงไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ก็ <laughs> นั่นแหละก็ตัดคลิปจบไปที่ตรงนี้ที่กูตายเลยแล้วกันนะครับผมนะก็จริงๆกูก็ไก่นั่นแหละครับไม่ได้เก่งขนาดที่ว่าแบบไปล้มอะไรใครได้อะไรอย่างงี้เนาะไม่มีทางนะครับก็ เก่งแค่ไหนก็ต้องมีแพ้นะครับก็ต้องจำไว้นะครับว่าถึง มึงจะเก่งแค่ไหนนะแบบว่าไปพลาดจุดไหนสักจุดหนึ่งอาจจะโดนสวนตายอะไรอย่างงี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับผมก็ ถามว่าล่าได้ก็ต้องมีเสียได้ใช่ไหมก็ต้องมันก็ต้องเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะครับเพราะเวลาล่าได้ก็ต้องมีตายบ้างเนาะก็กูตายก็ไม่ได้อะไรนะครับไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ซีเรียสนะถามว่าตายมันก็ไม่คุ้มกับที่ได้มาก็จริงนะครับแต่กูก็ไม่ได้ซีเรียสว่าแบบ แม่งกูเสียหมดเลยอะไรเงี้ยไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับ โอเคได้คืนเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับน้องๆพี่ก็ได้คืนเรียบร้อยนะเอาเป็นว่าฆ่าหนวดดำตัวนี้จบแล้วกูก็ปิดคลิปเลยแล้วกัน นะ <laughs> แม่งกูโดนหนวดดำดูดไม่ไหวเลยเมื่อเอากูไป 17,000 เดี๋ยวเมื่อกี้กูได้คืนมา 70,000 แล้ว7,000 7,000 ไม่ใช่ 17,000 แต่ผมได้คืนมาเขาก็เสียน่าจะพอๆกับผมหรือเปล่านะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เพราะบางคนก็เสียไม่เท่ากันนะยิ่งค่าหัวเยอะก็จะยิ่งเสียเยอะนะครับค่าหัวน้อยก็จะเสียน้อยตามไปเนาะ อะไรประมาณนี้ก็ส่วนใหญ่ก็ <coughs> ประมาณว่า ชอบมาโวยวายกันบ้างนะครับบางคนเวลาผมล่าเขาฆ่าเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า ฆ่าคุณทำไมอะไรอย่างงี้ก็ถามว่าเป็นเรื่องปกติไหมมันเป็นเรื่องที่เบสิกมากนะครับก็ หลายๆคนก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเวลาเสียค่าหัวก็อย่าไปหัวร้อนกับเกมมันเลยนะครับก็เสียก็หาใหม่แค่นั้นเนาะนะครับว่าเวลาหลายๆคนเล่นกันผมรู้ว่าบางคนต้องมีหัวร้อนกันบ้างเนาะ ก็หาใหม่เอานะครับไม่ยากเนาะก็ เล่นๆเอาอะแป๊บเดียวก็ได้แล้วผมรู้ว่าบางคนก็ไม่ได้ล่าแบบยากไม่ได้อะไรขนาดนั้นเนาะผมส่วนผมเนี่ยก็เนี่ยตายไปแล้วอีกตัว ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็มาอัดคลิปเนาะก็ให้น้องๆดูกันเรียบร้อยอะไรอย่างนี้ก็พอแล้วนะครับก็ โอเคปิดคลิปไปตรงนี้เลยละกันนะครับผมก็วันนี้อยู่กับผมนะครับลักกี้ก็ขอลาตัวไปก่อนละกันนะครับผมนะก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อกันด้วยละกันนะใครชอบก็ซื้อนะครับใครไม่ชอบก็ต้องซื้อเหมือนกันนะครับก็อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปอะไรงั้นเลยนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับผมบ๊ายบายไปแล้วจ้า